กำลังเป็นข่าวใหญ่โตเลยนะคะ ในตอนนี้เรื่องการทำเอกสารปลอม ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าการทำเอกสารปลอม โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้ตัวเองได้รับชัยชนะเนี่ยมีมานานแล้ว ถ้าพูดถึงในยุคสามก๊กมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่มีการใช้เอกสารปลอมกัน มาดามได้รวบรวมที่เด่นๆมาให้ 4 เหตุการณ์ตามนี้เลยค่ะ เริ่มจากสมัยที่โจโฉยังรับราชการอยู่ เขาได้ทำราชโองการปลอมขึ้นมา เพื่อเรียกเจ้าเมืองต่างๆ รวมตัวกันให้มาปราบตั๋งโต๊ะซึ่งก็ถือว่าได้ผล โจโฉประสบความสำเร็จจากราชโองการปลอมครั้งนี้ อีกทีหนึ่งก็มาจากโจโฉเหมือนกัน โดยโจโฉเขาใช้จดหมายปลอม ลายมือแม่ของชีซี เพื่อเรียกให้ชีซีกลับมาทำงานให้กับตัวเอง อีกเหตุการณ์หนึ่ง ครั้งนี้อยู่ในศึกเซ็กเพก จิวยี่ทำจดหมายปลอมหลอกให้โจโฉสังหารซัวมอกับเตียวอุนสองแม่ทัพใหญ่ ที่ชำนาญการรบทางกำลังสนุกอยู่เลยใช่ไหมคะ กติกาในช็อตลงคลิปความยาวได้เพียง 1 นาที เพื่อนๆติดตามกันต่อได้ที่ช่อง YouTube AIYARA GEMS ได้เลยค่ะ